อย่างนั้น
สามสี่ห้า
อย่างละห้า
เราต้องกันไว้
อย่างห้าซับ
ปีสลด
ห้าสี่ห้าสามสามสี่ห้า
สาม
ร้อยห้าสิบ
นี่โมรอบนี่
มันเหมือนกันนะนี่
กันไหม
กันเสียมือเสียดกับตาบ้าไป
ห้าสามห้าสามห้าหก
ห้าสามเหรอ
ลงทุนด้วย
สามสี่ห้าเลยเนาะแล้วก็สามสี่ห้ายาวมวย
แจงสามสี่ห้า
สามตัน
เราดักซี่เลย
ตัวเนี้ย
เอ้ย
เราดักซี่มันตึกเองเนี่ย
อืม
ดูดูดูสี่ห้าสามเลย
นี่เรา
ห้าสามครับหกสี่
สู้มัน
สูงทั้งหมดเลย
โอ้สู้มันสี่ใบแล้วเนี่ย
เบอร์
อืม
หกสามหกสอง
สี่ห้าไป
ล็อกล็อกหกสามหกสอง
หกสี่
สี่หก
สอง
สี่สองสามสูงได้เยี่ยม
สองเอา
เราจะสี
กินหมดครับ
ห้าโมเลย
ไป
ล็อกหกสองผมด้วย
นั่นไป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 กินเอา
ปลาหกสี่เอ้ยปลาเด้
หกสี่
โอ้ปลาหกสี่
หกสี่
ที่ลงทุนนี่ยังไปเปิดไป
เอาจากอะไร
ก็เนาะยิงวันซีวีด้วย
หกสี่ล้าน
ซีด้วย
ตัวแต่ตามเพจนะเออ
นั่นตัง
สามโมงโมงจะได้
สีเป็นโกดัง
โอ้รอดวะคนนี้
รวยกินหนึ่งจรวดตัว
มามามาโยมมาเล่นพี่บ้านนั่นกะเอาตะพวกเลยกะเอาตะพวก
ห้า
สามสี่ครับ
อยู่ไหม
เจ็ด
เนี่ยอาจารย์ยังถามผมผมว่าอยู่ที่อาจารย์
เก้า
สีต่างกี้กี่ดูไม่ต่างเอง
สีแดงสีแดงสีแดงทั้งหมดสีแดงลงสีแดงเลย
มันมันมันจะเปลี่ยนบาน
ร้อยหนึ่งเต็งสีร้อยหนึ่ง
มาอะไรจริงสี
ใส่สีสูงไปเลย
สีสูงนี้นะ
เออนั่นแหละ
พลาดเลยเพื่อมันพลาดมาเราเสียใจ
นี่ปลาใหม่สอง
ร้อยหนึ่งครับ
ฮะสี
เต็งสีร้อยหนึ่งเต็งสีร้อยหนึ่ง
ดอนจะเน่นี่
เปิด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 
ก็กินจะบัวเส
เรามีพารัง
พาลางหรือพาปา
เซเซนะฮานเซเซนะ
พี่รวยพี่รวยพี่วะดู
เจียเลย
สี่มาแล้ว
สี่มาแล้วสาม
เออสี่สามตกปิดปิ้ง
สี่สาม
สี่ห้าสองใบจะห้าสามสองใบอย่างละสองใบ
สูง
สี่สูงในสอง
เฮ้ย
จะยังนั้นผมจะนับ
สองสองสาม
สามสี่สามใบสาม
เต็งห้าเอากับจุเลยเด้อเต็งสี่อ่ะ
เต็งสี่อยู่นี่วะไม่ไม่อันนี้กี่บาทครับโอ้นี่
สองร้อยแปดเนี่ย
ห้าสูงไอ้คมสี่สูงสี่สูง
ห้าสูงครับห้าสูง
สี่สูง
มันเรียนมัน
สี่สูงสี่สูง
มันสไลด์เลขสี่นะแต่
อะไรมันก็มันสไลด์อย่างนี้เริ่มจับสี่สาม
สี่สองใบสี่ห้าสองใบ
ลูกก็ได้ถูกที่เดิมเติม
บลา
ทำมังคุณรวย
ทำบุญด้วยนะ
มีราทอนเองอยู่บุญ
เราอดจกตรงนู้นได้เนาะ
เออน้องไงเจ้ามูบุญรวยคือซ้ำไปเนี่ยเนี่ย
ลายไว้ไหมแปดเก้าเก้าแล้วอีกใบหนึ่ง
ผมทำมามัด
เอาสี่ใบเลย
ใบเสลอะเนอะ
คือปรำรวย
แบ่งพัน
เต็มรวยเต็มรวย
นี่นะหก
ใบเสลอะนะ
มาสองสี่ลง
โอ้ดาวเนี่ยดาวเนี่ยปรำรวย
อยู่กับผมเท่าไหร่วะแปดร้อย
เฮ้ย
ครับครับครับเดี๋ยวผมทอนอีกแปดร้อย
มัดใบเสลอะเด้
ทอนแปดร้อย
เอามาดิ
ให้อยู่เดิมนะครับ
เอาเล่นเตะที่มาไม่เอาก็ติมโบติดเอ็ดไหน
อ๋อแปดร้อยครบ
นี่จะบ้าแล้วไอ้บอลบอกสี่ห้าไอ้ป้าเต็งห้ากี่
นี่สี่ห้าจับสี่ห้าป่ะ
บอลโยเต็งสี่เอาเมื่อกี้สบอกเต็งสี่สี่ห้าสี่สามสี่ห้าเราเป็นเบอร์
สี่หกสี่นี่น้องเบอร์ตีนเบอร์ตีน
บาปีเบอร์บาปีเบอร์
เมียนบ่
ลิง
ไอ้ลิ้นมันเบอร์
โอ้อาจารย์แน่นอนอ่ะนี่อ๋ออะไรแต่บัตรจะตั้งเงี้ยเนาะ
ติงสี่
จะใส่รัดทั้งสี่เลย
อะไรเอาประมาณ
ไม่เอาชั่วโมงนะ
ลิงมาแก้วมาแก้วมา
ไม่รู้อะ
เลยจะเรือตัง
ใส่เราใส่สี่สูงไหมผมชอบสี่ผมใส่สี่สูงไหม
ติงสี่ตุ้เลยป้องกัน
เปิด
เบิร์ตครบเบิร์ต
บ้านธรรมดาเอาทำมันจังก็ว่าทั้งบ้านจัง
เออหน่อย
มันจะมัน
เต็งตามกี่บันครับ
ยี่
โตขโมย
มาต้องมาต้อง
เอาเอา
รถจ้าก็
ไปไปนะ
โอ้ยโอ้ยเลยเบอร์เวียมโอ้ยกับโอ้ย
ตัวบักตัวรู้
เออมาเรื่องบ้านติดตา
เบอร์บานเอลซีหมอก
เอียสามดอกเยียบเอียวสองหก
เออ
โรตัวเราตัว
เต็งตามใจปะต้องเต็งหกปะต้องเต็ง
หกเอวหกเอวมาละ
เอว
หกเอว
นี่ใจ เอียว
ไอ้ป้าตามตามตาม
พอได้
ตามตาม
ตามตีเนาะ
เต็งหกใส่ซับเริ่ม ได้นะพระรามไหม
เดี๋ยวทำคนมามารวย
เอาจุดพอนะ
จับเต็งหกหนึ่งเอียวต่ำ จับเต็งหกหนึ่งเอียวต่ำใจหกต่ำ
ตามเร็วเร็ว
ไอ้สวยกลาง
ไม่เก่งทำซุ้มทั้งเลย
ตามเอียวเอียวตาม ตามเอียวเอียวตามนั่นยาฮะ
ห้าสาม
บัตรปีล้อบัตรปีล้าน
เอดับมันนี่มันดับใบ
กิจะกิจะ
เนาะ
หกสี่ห้าหกแล้วก็สี่สองสิบเอ็ด
สองใบ
ลงทุนสองร้อย ไประบาดสามร้อย
กันตามเอียวใบ
วันนี้ตาม
ลองสี่ห้าสี่บาท เสียงสามเลยหมดเลย
ดูอาจารย์สั่งเนาะใส่ให้หน่อยสี่ห้า อันนี้สี่ศูนย์
ตาเลยนี่วัดดวงเลยตานี่
อ๋อก็เป็นสี่ศูนย์
นี่ไม่ได้หรอ
ไป
ปีร เนี่ยปี
สี่สาม
โนกรมได้
สี่สามสี่สาม สี่สามสี่สาม
นี่มัน
อันนี้ปรับปรับไหม
ใบ
มัดใบ
อันนี้ห้าห้านะ
โอ้ย
อันนี้ห้าห้าเนาะ
อันนี้ใบบอกปีร
อันนี้ห้าห้าเนาะ อันนี้จะได้กว่าอะไรมั้ง
หกเยี่ยมมาด้วย
มีแต่เนาะตังดูเลย
หกเยี่ยมมาด้วย
มัดใบตัวปี
เราเปิด เปิดเปิดเปิด
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ศูนย์
มาละ
ห้าเลย
หรือหรือ
อ๋อติดตาม
มาเบิร์
ห้าเลย
เบอร์เลยบ้านนี่ต่อเลย
สี่มาด้วย
หกหกสี่สี่
หกสี่สองใบ
หกสี่สามโม
หกสี่น้อง
สี่สองใบสามโมง
หกสี่อะไรจับตัวอารมณ์
หกสี่สองใบ
อะไรจับ
นี่อันนี้
ก็มาแล้วสี่ก็มาแล้วเกี่ยวทำไมมาพลาดไม่เป็นสอง
ตรง
สี่ต้องเป็นสามไม่ได้
หกสี่
กันมาอันนี้กันนี่มา
หกสี่มารวย ฮะ เต็งสี่มารวย
ความ
หกเอียวมารวย หกหกสี่ หกสี่หกหกสี่ห้า
ได้มันห้าสิบห้าสิบเด้
ยุคติมรวย
หกสี่ห้าสิบฮะ
ตีแซ่มาหกเอียวมารวย
มาบาแล้ว
เอ๊ะนี่มันเราเตะตัว
เราสี่มือชวด
เอาจำขึ้นร้อยสี่ได้ครับ ได้บางขึ้นร้อย
รวบแต่เบิร์เคยหุ่ม
โดนนั้น
เบิกกันเอียวเลย
ต้องบอกไปข้างนอกไปเอียว
เต็งตำเอียวตำ
นี้
สิบห้าเตอ
ลิงมุมเนี่ย
รวบนะ
โดนไปเพื่อนนะ
รถจับมือนะ
สี่หกก็สไลด์เลย จับวง
รถโลโลโลจับฉัน บอกบอกบอก
มันก็มีปัญหา
แอบปีสละเลย
อ๋อนี่เสียนี่
เทียบเตียกี่รู้เหรอ
รถยุคคนเรามีนะ
พี่แดงโจร
สามด้วยเรา
อะไรในจอ เยอะมันปีสละขนาดการมัดรวมได้
จุ้ย
มันมัน มินมวยเนี่ย
หกหกสูง
เนี่ย
สาม
หกเอียวมารวย
เออปีนี้อะไร
สี่
ก็ติดตามมาอยู่นะ
สิบเอ็ดห้า
อ๋อห้าเยอะได้นะ
ป่าใบเพลง
เออแต่สี่พ้องสี่พ้องกรอย
เอ้ยน้องน้อง
โอ้โหตีมาเลย
สี่สามสามสาม
ห้าสาม
ห้าสี่สี่สามสี่ห้า
สองใบครับ
สามสี่
ห้าสามห้าสามสองใบ
สามวันเดิมได้ทุนคืนเลย
ไม่ใช่แล้ว
สี่ห้าสี่ห้า
มันปีสละ
เออชอบส่งกันอะไรคิดกัน
สองพันสอง
สองพันสอง
สองร้อย
เอาเอาเดี๋ยวเอาสองร้อยคนสองใบ
สองพัน
มาปีสละนะ
ปีละนะใบร้อยบาท
อันนี้นะ
เจ้าเจ้านี่นี่นี่
เอาก็เอาสองพัน
ก็หกเอียวแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็หกสี่
ผมยืนมัด
มัน
นี่มันรวยกันนี่เนาะใบเปิ้ลนั่นหน่อยต่อ
นี่ใบเปิ้ลเนอะ
ใบเปิ้ล
เปิ้ลใน
ทอนทอน
ก็อันนี้อันนี้ปรำร้อย อันนี้สิบเอ็ดหกสี่